เหมือนไปโรงเรียนใช่ไหมคะ เขาก็มาครูให้เขียนหนังสือถึงพ่อ ก็มีลุงหนูก็รักค่ะแต่ว่าเราก็อยากเจอพ่อเหมือนกันเราก็คิดว่า ก็ไม่รู้ว่าจะเขียนยังไงถึงพ่อ
ครึ่งใจทางนี้ยังห่วงหา ฟ้ากว้างบังตาใหญ่แกล้งกัน เชื่อว่าอาจสักวันจะผ่านพบเจอ
หนูอยากเห็นหน้าพ่อหนูอยากเห็นหน้าพ่อสักครั้งในชีวิตความฝันของหนูหนูอยากเจอพ่อถึงหนูตายขอให้หนูได้เจอพ่อสักครั้ง ถ้าพ่อเห็นจดหมายหนูอยากให้รู้ว่าหนูไม่เคยโกรธพ่อเลยและหนูอยากบอกพ่อว่าหนูรักพ่อค่ะ
ภารกิจแห่งความหวังตามหาพ่อให้กับพี่น้ำฝนจากข้อมูลที่เราได้มาแล้วดูเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นที่ที่เดียวที่เราจะสามารถมาตามหาพ่อให้กับพี่น้ำฝนได้นะครับเพราะว่าข้อมูลที่เราได้มาก็คือรู้แค่ว่าพ่ออยู่ที่บ้านหลุงจังหวัดเพชรบูรณ์และตรงนี้คือที่ที่นั่นที่เราตามหานะครับแล้วก็เส้นทางที่เรากำลังจะมุ่งหน้าไปนี่คือ หมู่บ้านเป้าหมายก็คือบ้านหลุงต้องลุ้นกันว่าปลายทางจะมีคำตอบให้เราหรือเปล่าติดตามช่วงนี้พร้อมกันครับ หัวใจที่สุดจะโหยหาแนบมากับจดหมายถึงพ่อฝากความหวังอีเต้ยอีจันเดินทางมาเกือบ500กิโล ไม่รู้ว่าคำตอบจะเป็นยังไงนะครับ โจทย์แรกเรามาเริ่มต้นที่หมู่ 6 บ้านหลุง
แม่สวัสดีจ้า
ตำบลวังชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ถามหาพ่อเปียกครับ
มาหาผู้ใหญ่ครับผม
แม่ครับแม่รู้จักคนที่ชื่อเปียกไหมครับ คนชื่อเปียกที่มีพี่น้องชื่อติ๋มกับเบิ้มอะครับ หนู
ฮะ
ทำรายการตามหาคนลูกสาวเขาจะตามหาพ่อที่ชื่อเปียกเนี่ย อุ๊ย
ไม่รู้นามสกุลเลยรู้แค่พี่สาวกับญาติพี่น้องเขาว่ามีชื่อติ๋มกับเบิ้มอะครับ
ไม่รู้เลยครับผม
ฮะบ้าน อ๋อมีคนรู้จักเหรอ
อ๋อ
โอเคแม่ขอบคุณครับ
เหรอครับขอบคุณครับ ดูเหมือนว่าโจทย์นี้เราจะมาถูกทางนะครับจากนั้นเราจึงมาแวะสอบถามชาวบ้านตรงสี่แยกบ้านหลุงอีกทีเพื่อความชัวร์นะครับ แม่ แถวเนี้ยสวัสดีครับมีคนชื่อเปียกไหมแถวเนี้ยที่พี่น้องเขาชื่อติ๋มชื่อเบิ้ม
โอ้เปียก
ใช่จ้ะ
ตายไปแล้ว
อ้าว
ตายแล้ว
ตายตั้งหลายปีแล้วทำไม
คือหนูอ่ะชื่อเต้ยตามรายการตามหาคนครับผมลูกสาวเขาจะตามหาพ่อจริงเหรอ
โอ้
พ่อก็อยู่กับเมีย
ลูกสาวโอ้ยนางคน ตายนานแล้ว
อะไรนะพ่อพ่อพูดว่าไงนะ
เปียกก็ไปได้เมียลูกอยู่แล้วพี่
อยู่ไหนนะพ่อ
สองคนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ชื่อน้ำฝนคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งชื่ออะไรชื่อกลอย ใช่ครับแม่
อยู่แถบทางสระแก้วลงเกลือ
ใช่
แล้วพี่น้องเขาล่ะครับแม่
อยู่ตรงเนี้ยลงไปอีกหน่อยก็ถึง
ที่บ้านมีคนอยู่ใช่ไหมครับ
มี
สิ่งที่ตอบได้แน่นอนตอนนี้ก็คือคนที่เราตั้งใจมาตามหาคงไม่ได้เจอแล้วแน่ๆตอนนี้เราทำได้แค่มายืนยันคำตอบกับญาตินะครับ จากสี่แยกบ้านหลุงตรงมาไม่ไกลนักก็ถึงบ้านของอาติ๋มน้องสาวของพ่อเปียก เราเล่าเหตุผลการมาเยือนที่นี่พร้อมพูดคุยถึงพ่อเปียกครับ ลูกสาวสองคนนะ
อยู่ไหนสาวไอ้เปียกกับสองคน
ใช่ตอนนี้เขาอยู่สระแก้ว
ค่ะ
ครับผมเมียเขาชื่อแม่อะไรนะ
แตน
แม่แตน แต่เปียกเนี่ยเคยไปมี เมียอยู่ทางสระบุรีไหมครับผม
สระแก้ว
สระแก้ว
ไม่มี
นี่มันจะไม่ได้เมียก่อนมาได้ก็ไอ้นี่
เปียกได้อยู่วังท้องเนี่ยได้ชอบอยู่วัง
อันนี้ไอ้ชอบ
อ๋อแต่ว่า ตอนนั้นน่ะตอนที่เขาได้กับคนที่ชื่อแตนเนี่ยเขาทำงานเฟอร์นิเจอร์ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่งั้นก็น่าจะเป็นคนคนเดียวกันแล้วล่ะ ลูกสาวเขามีข้อมูลแค่นี้
เขาจะ
เขาคิดถึงพ่อแค่นั้นแหละ
พ่อเขาเสียแล้ว แต่พ่อเขาตายไปกี่ปีแล้วโต
โอ้ย
พ่อเปียกอะนะ
38อะเหรอ
38
20 กว่าปีที่แล้ว
ตอนต้องยังเกิดเป็นเด็กเล็ก
งั้นแสดงว่าถ้าฝนอายุ31
ก็ตอนเขา
ก็เท่ากับ
10ขวบกว่า
ไม่ฝนเกิด35เท่าพี่ถ้าพ่อเสีย38แสดงฝนได้3 ขวบเองนะพ่อเสีย
อ๋อจริงเหรอ ดูเหมือนว่าตอนแรกที่เราถูกปฏิเสธอาจเป็นเพราะอาติ๋มตกใจการมาเยือนของทีมงานนะครับแต่เมื่อคุยกันสักพักเรื่องราวจากทั้งฝั่งเราและทางนี้ก็ประติดประต่อกันได้แล้วล่ะครับ งั้นแสดงว่าแม่
เขามีลูกสองคนเหรอคะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ ผู้หญิงทั้งสองคน
ชื่อกลอยกับชื่อน้ำฝน
อืมรู้แล้วก็รู้
อยากเห็น
ตอนนี้อายุ30คนนึงละคนชื่อน้ำฝนเนี่ย30
อยาก เขาอยากเจอพ่อเขา
เขาอยากเจอพ่อ
ให้เขาพาเขามาได้ไหม
ได้ งั้นแสดงเท่ากับว่าแม่รับรู้ว่า พ่อเปียกเนี่ยมีลูก2คน
ค่ะ
แม่มีหลาน2คน
ค่ะ ค่ะพ่อหนูก็ติดเตียงพ่อป่วยมากเลยตอนเนี้ยค่ะ
อ๋อพ่อของพ่อเปียกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนที่แม่ของหลานป้ามาอยู่กับพ่อเปียกที่เนี่ยเขามีลูกกันยัง
ค่ะ
ตอนที่เขามาอยู่บ้านเนี้ยสะใภ้อ่ะแม่ของ
อืม
แฟนตาเปียกอ่ะมาอยู่ที่เนี่ยแม่แตนอ่ะ
แม่แตนอ่ะแม่แตนมาอยู่ที่เนี่ย
ตอนนั้นมีเด็กมีลูกยังมีละ
มีแล้วแก
แต่แม่ก็คือได้เห็นแค่ตอน
มีแล้ว
เห็นตอนเด็กๆที่แกหอบลูกไป
เด็กๆนั้นอ๋อ ครับ
แกเลิกกัน
แม่ขอถามนิดนึงได้ไหมพอดีตัวน้ำฝนเนี่ยเขาอ่ะไม่รู้เลยว่าพ่อเขาอ่ะชื่อจริงๆนามสกุลจริงๆอะไร
ค่ะ นายสุนทรบุญทา
โอ้สุนทร
สุนทร
สุนทรบุญทา
บุญทา
บุญทาอ๋อบุญทา
ค่ะ ค่ะ
พ่อเปียกเนี่ยก่อนที่เขาจะเสียชีวิตได้ข่าวว่าจากทางโน้นนะว่าเขาไปตามหาลูกเนี่ยประมาณ3ครั้ง
ค่ะ
จะมาเอาลูกไปอยู่ด้วย
ค่ะ แกก็ไม่ได้เจอลูกเลยแกตายแกเสียชีวิตก่อนรถชน
ใช่แต่ว่าถ้า เขาเคยลูกอะไรเขาเคยพูดอะไรถึงลูกเขาไหมครับ
แกก็เคยก่อนแกก็อยากเจอลูกแก
วันนี้แม้ว่าลูกสาวจะฝากความคิดถึงมาหาพ่อแต่ความจริงแล้วความคิดถึงมาถึงแค่ญาติของพ่อเท่านั้นปลายทางเราเจอคำตอบที่เป็นข่าวร้ายสำหรับหัวใจลูกสาวผู้ที่รอคอยมากว่า30ปี ความจริงที่เลี่ยงไม่ได้จะช้าจะเร็วพี่น้ำฝนก็ต้องรู้อยู่ดี EP 3 พรุ่งนี้ไปแจ้งข่าวนี้กับพี่น้ำฝนกันครับ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้
เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า